ในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรื่องนี้เป็นประเด็นที่พูดถึงกันเยอะมากจริงๆกรณีของการ
ครับ
LGBT คนหนึ่งที่ไปทำร้ายรุ่นน้อง
อือหือ
ก็คือใช้น้ำร้อนสาดเหมือนในคลิปเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงได้ดูไปหลายรอบแล้วนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อเย็นวานนี้ตำรวจได้นำหมายศาลค่ะเข้าจับกุมตัวนายรสิภาหรือพรีมอายุ
ครับ
22 ปีค่ะซึ่งเขามีฉายาด้วยว่าปุ๊กคลองเตยแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณโอชิอายุ 19 ปีในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจโดยนายโอชิถูกจับที่หอพักย่านจรัญสนิทวงศ์ค่ะส่วนพรีมหรือปุ๊กคลองเตยเนี่ยถูกจับที่คอนโดย่านคลองหนึ่งคลองหลวงก่อนคุมตัวมาสอบปากคำผู้กำกับการสภ.คลองหลวงบอกว่าคดีนี้ค่อนข้างรุนแรงหลังจากได้รับแจ้งจากผู้เสียหายก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับก่อนจะเข้าไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการสอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งสองรายอย่างละเอียดค่ะไปฟังเสียงของผู้กำกับการสภ.คลองหลวงกันค่ะ
กล่าวหาอะไรกับ น้องผู้ก่อเหตุหรือว่าเพื่อนตอนนี้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเราได้ เนื่องจากคดีนะครับมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับทางเราก็เลยได้ไปขออนุมัตินะครับศาลธัญบุรีนะครับเพื่อศาลกรุณานะครับอนุมัติหมายจับนะครับเราก็เลยไปจับตามหมายนะครับในสองข้อหาคือหนึ่งเรื่องของข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับสองผู้ต้องหาเป็นโชคทรัพย์ครับ
เราแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ทั้งสองคนครับแจ้งข้อหาตามหมายครับ
อ๋อแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำคลิปจับกุม
ซึ่งเมื่อวานพอดำเนินการควบคุมตัวมาเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้นี่ที่อัปเดตล่าสุดก็สอบกันทั้งคืนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวนะฮะก็เห็นว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้เช้าเช้าสายๆเนี่ยเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลแล้วนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกัน ทีนี้ย้อนไปดูความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ต่อเนื่องกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ทางฝ้าของคุณกันจอมพลัง ก็ได้นำผู้เสียหายครับซึ่งเป็นผู้เสียหายรายที่3นะครับที่ถูกรุ่นพี่ LGBTQ ทำร้ายเข้าแจ้งความกับตำรวจครับซึ่งทางคุณกันเนี่ยบอกว่าผู้เสียหายรายนี้จะเอาของคืนกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ยอมครับแล้วก็จะเอาเป็นเงินซึ่งผู้เสียหายได้ตัดปัญหาและจะคืนเงินให้แต่ปรากฏว่ากลุ่มของผู้ก่อเหตุ ซึ่งมาเอาตัวน้องไปโดยมีพวกนับ10คนนั่งล้อมเอาไว้ไม่ให้ไปไหนนะครับก่อนที่จะถูกทำร้ายร่างกายและกลุ่มผู้ก่อเหตุยังบอกด้วยว่าให้ไปถอดวิชาเรียนออกครับ คือให้ถอดให้ drop อะนะฮะจะได้ไม่ต้องเจอกันไป drop เลย ทำให้เขาเนี่ยต้องไป drop เรียนเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายอีกอ่ะไปฟังเสียงคุณกันจอมพลังหน่อยฮะ
ปัจจุบันเนี่ยน้องก็ต้อง drop drop เรียนเลย ไม่กล้าที่จะเรียนนะครับเพราะว่ากลัวแล้วก็เมื่อกี้น้องเขาให้ข้อมูลก็คือไอ้กลุ่มนี้เนี่ย ในคณะนี่รู้จักเลยขึ้นชื่อดังรู้จักโปรไฟล์เป็นอย่างดีถ้าทุกคนเห็นคลิปนะ โอ้ยทำไมคนคนหนึ่งถึงเป็นกันขนาดนี้วะคุยแบบ มันภูมิใจมากเลยอ่ะมันมีความสุขกระโดดโลดเต้นมากเลยที่แบบได้อัดคนอ่ะมันดูแบบ มันสลดอยู่ไหนวะมัน นะแล้วผมตั้งคำถามไอ้การที่แบบว่าเวลาไปอัดคนนั้นคนนี้เขาแล้วต้องคนนี้ต้องจ่าย 50,000 เนี่ยคนนี้ต้องจ่าย 180,000 เนี่ย มันคืออะไรอ่ะคุณหากินทางนี้เหรอครับ
ส่วนมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะก็ออกแถลงการเมื่อวานนี้ก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบและถือว่าละเมิดวินัยนักศึกษาอย่างร้ายแรงนะคะหลังเกิดเรื่องค่ะก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเพื่อจะพิจารณาโทษตามระเบียบควบคู่ไปกับการให้ความร่วมมือกับตำรวจเพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามกฎหมายมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการดูแลและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบก็จึงดำเนินมาตรการเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะคะก็คือ 1. การยกเลิกการเพิกถอนรายวิชาเพื่อให้นักศึกษาผู้ถูกกระทำสามารถเรียนต่อได้ตามปกติ
ครับ อืม
2. คือให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่นักศึกษาและผู้ปกครองค่ะพร้อมประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างใกล้ชิดและ 3 ก็คือให้การรักษาพยาบาลโดยทีมแพทย์และพยาบาลของมหาวิทยาลัยพร้อมทั้งจัดเตรียมจิตแพทย์นักจิตวิทยาเพื่อดูแลสภาพจิตใจในกรณีที่นักศึกษาต้องการคำปรึกษาด้วยนี่ก็คือต้นสังกัด
ครับ
ของทั้งสองคนก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ออกจดหมายแถลงการณ์นะคะ
อืม ออกแถลงการเมื่อวาน ครับ ขณะที่รุ่นน้องที่ถูกราดน้ำซุปใส่เนี่ยฮะ ก็ได้โพสต์อัปเดตอาการผ่านทาง Instagram ส่วนตัว ก็น้องระบุข้อความมาบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมและเพื่อนผมมากๆนะครับ แผลตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วครับเจ็บน้อยลงบ้างแล้ว ทีนี้ในส่วนของคดีเนี่ยคุณผู้ชมครับผู้กำกับการสน.คลองหลวงก็ได้ดำเนินการนะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายนะครับโดยมีทางคุณกันจอมพลังพร้อมกับทีมงานเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็คอยดูแลนะครับก็บอกว่าตอนนี้มีทางพี่กันนะแล้วก็ทีมงานเข้ามาช่วยเหลือดูแลผมและเพื่อนทุกคนครับต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนมากๆครับ ผมจะสู้แล้วฟื้นสภาพจิตใจให้ดีขึ้นเร็วๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ นี่ฮะก็ข้อความจากน้องที่ ได้รับบาดเจ็บถูกราด
ถูก ผู้เสียหาย
ด้วยน้ำซุปด้วยน้ำร้อนเนี่ยฮะ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งก็มีประเด็นเรื่องของกองประกวด Miss Trans Thailand ค่ะซึ่งก็โพสต์ประกาศปลดคุณแพรรักศักดิ์วัย 20 ปีซึ่งเป็น Miss Trans เพชรบุรี 2025 โดยระบุว่าทางกองประกวดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต้องขอปลด Miss Trans เพชรบุรี 2025 ออกจากกองประกวดในปีนี้เนื่องจากมีคุณสมบัติไม่ตรงตามสโลแกนของกองประกวดและมีคุณสมบัติที่ขัดต่อสังคมเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กและเยาวชน ซึ่ง น้องคนนี้ก็คือน้องแพรเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์
ครับ
นั้นด้วยนะคะเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษสังคมพร้อมสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปผ่าน Facebook ของตัวเองค่ะโดยยอมรับบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ราดน้ำร้อนหรือตัดผมและการให้ถอนวิชาเรียนแบบที่ข่าวออกไปพยายามห้ามแล้วแต่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ฟัง
อืม
จึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นก็บอกอยากขอโอกาสกลับ ตัวให้สังคมมองอีกมุมอยากขอโอกาสในการแก้ตัวเนี่ยค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะฮะแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือภาพของการใช้ความรุนแรงเนอะ ในการทำร้ายกันนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ติดตามก็เดี๋ยวคงจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมต่อเนื่องกันอีกนะครับ
ค่ะ